ลูกขอไปเที่ยวงานเห็ดโคนคืนสุดท้าย แล้วก็ให้ไปบอกว่าถ้าหนูไม่ได้ไปก็กลับบ้าน เพราะว่าไปรวมตัวกันบ้านเก่า ไปรวมตัวกับเพื่อนเพื่อนไปกัน8 คน มอเตอร์ไซค์4 คัน แล้วก็ออกมาจากงานเห็ดโคนประมาณ5 ทุ่ม แล้วก็ไปนั่งเล่นที่สะพานแห่งพระราช แล้วก็ไปเจอกลุ่มวัยรุ่น มองหน้ากันไปมองหน้ากันมาก็คือว่ากลุ่มวัยรุ่นเรานั่งอยู่ฝั่งหนึ่งแล้วก็มองแล้วก็ขับรถมาดูหน้า แล้วพอน้องจะกลับ คือวัยรุ่นกลุ่มนี้พูดมาแล้วก็ หนูอยู่บ้านแม่อยู่บ้านแล้วมีน้องเพื่อนของน้องอ่ะโทรมาบอกว่าน้องโดนแทงอยู่ที่โรงพยาบาลธนาการแม่ก็ไปไม่ทันน้องที่ธนาการแล้วก็ เขาส่งตัวไปที่พหล แม่ก็ไปทันน้องที่พหลแล้วแม่ก็ถามว่าเป็นยังไงไปเจอน้องไปคุยกับน้องน้องก็บอกว่า โดนเด็กอ่ะขับรถมอเตอร์ไซค์ปาดหน้า แล้วก็ซ้อมแล้วก็แทง เสียชีวิตวันที่5ประมาณ7 โมงกว่าๆ เจ้าหน้าที่เข้าไป วันเกิดเหตุอ่ะวันที่4ตอนเที่ยงคืนกว่าๆเจ้าหน้าที่นั้นรับแจ้งความไปแล้วรับเรื่องไปแล้ว แล้วก็พอน้องเสียหนูก็ไปที่อำเภอไปที่สถานีตำรวจไปบอกว่าน้องเสีย เขาก็เลยเดินเขาก็มาแต่ว่าน้องอ่ะเสียแล้วที่เขามาแต่เขาไม่ได้เข้าไปถ่ายรูปหรือไปอะไร
ไม่งั้นถ้าเกิดพวกเราไม่คิดนี้เราก็คงจะทำแต่เมื่อวานเสร็จไปแล้วพิธีทุกอย่างจบไปแล้วแต่ตอนนี้เราคิดว่าในเมื่อคดีไม่คืบหน้าน้องยังนอนอยู่ในโรง แล้วเราจะมีความรู้สึกยังไงแล้วพ่อแม่เขาจะทำยังไง จิตใจพ่อแม่คนครับเขาเลี้ยงเขามาตั้ง14 ปีแต่ไอคนที่มันทำอ่ะมันเรียนรู้หรือเปล่ามันใช้เวลาแค่ข้ามคืนพรากชีวิตเขาไปอ่ะ แล้วถามว่าเป็นพี่น้องของคุณคุณรักมันได้หรือเปล่า
ขั้นตอนต่อไปคือพยานหลักฐานต่างๆ ตำรวจก็พยายามช่วยเราให้น้อง เอารูปให้ดูนี่ นี่จริงนะเพราะฉะนั้นผมรับปากเลยว่าวันนี้ เดี๋ยววันนี้เสร็จ
ถ้าเสร็จก็ขอบคุณนะคะ
เพราะว่าไม่ได้นิ่งนอนใจ
ก็ทำคนอื่นอีกครับ แบบนี้นะครับถ้าเอาไว้ทำคนอื่นครับ
อันนี้คือจะเล่าว่าไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ว่ามันอย่างเงี้ย
ก็ยังไม่เผาจะอยู่แบบนี้
เดี๋ยววันนี้ครับเรียบร้อย
ถ้าวันนี้ไม่เรียบร้อยเราจะเดินนะ
มีคนประสานไปให้เขาไปดูฝั่งเขา
ถ้าไม่เรียบร้อยเราจะไปขอร้องเรียนนะ
เป็นตัวจริง
สรุปแล้วอ่ะคุณตำรวจบอกว่าภายในวันนี้
วันนี้จะออกหมายจับ ไอ้เจมจับได้แน่นอนเพราะ
ให้เวลาเข้าอีก3 วัน
ส่วนอีก4 ตัวเนี่ย มันก็เด็กอยู่ในละแวกนั้นแหละค่อยไล่มันมาว่ามีใครบ้างมีใครบ้างค่อยๆใช้วิธีวิชาไอ้ตำรวจแหละพูดง่ายๆว่า ก็ต้องใช้วิธีอย่างอื่นเดี๋ยวจัดการให้ขอให้ได้สักคนสองคนมาเดี๋ยวก็ออก
มันก็ได้3 คนแล้วอ่ะมีชี้ได้3 คนแล้วก็ควรจะจับ3 คนนี่แหละ
สามคนที่เอาก่อนเลย
เอามาสอบสวน แล้วก็จี้3 คนนี่แหละ
เดี๋ยวเขาไปดู
เพราะวันนี้ผมก็คือจากการที่พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตนะครับก็ เขาก็เร่งรัดให้ตำรวจดำเนินคดีกับ คนร้ายนะครับ ในทางของตำรวจเนี่ยเนื่องจากกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ที่เรารู้สืบทราบมาแล้วเนี่ย ตอนนี้เรามีข้อมูลหมดแล้วนะครับแต่ขั้นตอนในการ ออกหมายจับ ซึ่งการกฎหมายเด็กตอนนี้ของประเทศไทยเนี่ย มันมีรายละเอียดปลีกย่อยเยอะ ตอนนี้นะฮะก็คือ เราร่วมกับเจ้าที่ทหารด้วยนะครับ เราจะตั้งด่านเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเด็กอายุ ต่ำกว่า 18 ปีลงมาเนี่ย ขับออกไปเที่ยวนอกบ้านกลางคืนเนี่ยเราจะยึดรถ แล้วก็ต้องให้พ่อผู้ปกครองมารับในตอนเช้า หรือว่าให้เรียกผู้ปกครองมารับในทันที เพราะฉะนั้นเตือนไปถึงผู้ปกครองนะครับ ถ้าเกิดท่านปล่อยลูกหลานของท่านซึ่งเป็นเด็กไปเที่ยวเนี่ย ท่านมีความผิดด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านมีความผิดด้วย เพราะฉะนั้นขอ ว่าอย่าให้เด็กออกมาเที่ยวออกมารวมกลุ่มกันเงี้ยมันเดือดร้อนกับชาวบ้าน
จริงแล้วนะครับ ผมอยากจะให้แบบเด็กที่ทำบัตรประชาชนแล้ว อย่ายังไงล่ะ ให้แก้กฎหมายว่าถ้าเกิดทำผิดคดีร้ายแรง ก็อยากจะให้แบบลงโทษตามแบบผู้ใหญ่ไปเลย ในเมื่อถ้าเกิดว่าเด็กอายุ16ยังเป็นเด็กอยู่แต่ทำคดีร้ายแรงก็เหมือนเข้าศาลก็คือเหมือนเข้าแบบสถานพินิจแล้วก็ปล่อยตัวออกมาเดี๋ยวต่อไปเขาต้องมาทำก็ต้องมาทำแบบนี้อีก ผมก็อยากให้คนที่ มีส่วนในทำที่ว่าเด็กอายุ16ถึง20หรือก็แล้วแต่ถ้าทำผิดร้ายแรงแล้วก็ขอให้ดำเนินคดีแบบตามผู้ใหญ่ไปเลย
ให้รัฐบาลแก้กฎหมายจากเด็กอายุ15ให้เป็นนายนายให้คือว่าให้เป็นผู้ใหญ่ไปเลยไม่ให้เป็นเยาวชน เพราะว่าถ้าทำผิดออกไปแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องกลับมาทำผิดอีกก็คือว่าให้ยังไงล่ะ คือว่าให้ดำเนินการแบบคนใหญ่ไปเลยอะคือว่าถ้าทำความผิดอะไรไปแล้วเนี่ยจะได้ไม่ต้องออกมาอย่างเงี้ยคือติดคุกตลอดชีวิตหรือว่าประหารชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เป็นแบบนั้น ไม่ให้มีเยาวชนแล้วคือว่า15นี่คือให้เป็นผู้ใหญ่เต็มตัว คือว่าเวลาทำผิดแล้วไม่ต้องออกมาทำร้ายคนอื่นอีกอย่างเงี้ยค่ะ